แต่ว่าเฮาเว้ากันอยู่นี่สิมีเสียงบางอย่างจ้ะ <laughs> สิเว้ากันบ่ได้ ต้องคอยเว้า อยู่ไสล่ะหันก็มีเสียงอยู่ <laughs> อ้าวเอาน้องเด้อ เอาน้องเด้อยายสมนะเอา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  เอา แล้วก็
วันนี้ก็สิเกิดให้มันเป็นต้นสูงๆมันบ่ล่ะ
ดึงไปปลูกอีกนึงติ จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาก็มาอยู่สวนคือเก่าคือเก่าน่ะ สวนในเฮาจ้าแดดแดด ฮอดยามร้อนเกาหลีแล้วร้อนก็ร้อนแดดก็แดด แต่ว่าก็อดเอา <laughs> แฮ่งร้อนอยู่แล้วเข้ามาอยู่ในเฮานี่ร้อนไปสองเท่าอีกจ้ะ ดอกไม้เฮากำลังงาม
สวัสดีครับผมโอ้ยสิเป็นสังแล้วครับเดี๋ยวนี้
เออ
ฮ้อนไร
ก็สิเป็นสังแล้วติ
สิเป็นสังแล้ว
ร้อนก็ร้อนแน่จ้ะยามร้อนอุ้ยร้อน ส่ำกันแล้วจ้ะกับยามร้อนบ้านเฮา ยามหนาวก็หนาวหนาวหนาวจนฮอดในกระดูก <laughs> ตอนนี้เป็นยามร้อนจ้ะเบิ่งแดดแดด
โดบ โดบสกัน
ก่อนลงงานเฮาก็โดบซะก่อนติ แต่ว่าเฮาเว้ากันอยู่นี่สิมีเสียงบางอย่างจ้ะ <laughs> สิเว้ากันบ่ได้ ต้องคอยเว้า สิมีเสียงเด็กน้อยมาแอบมองหรือแมวมองนั่นเอง <laughs> เฮ็ดงานก็เว้ากันบ่ได้เดะเดี๋ยวนี้ น้องส้มสิได้ยินเปิดหน้าต่างให้ส่องพ่อกับแม่เฮ็ดงานพร้อมจ้ะ อันนี้ก็รถประจำตำแหน่งของเฮานี่ <laughs> รถคู่ใจ ไปเบิ่ง เสียงอิหยังแวดแวดมา นี่จ้าบ้านเฮาเฮ็ดอยู่ข้างบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ เทิงแดด เปิดหน้าต่างไว้ ให้น้องรับอากาศเข้าพร้อมจ้ะ เอาถ้าเขาสิปิดไว้เบิดก็เล็ดโตนก็เลยเปิดไว้ให้ อยู่ไสล่ะหันก็มีเสียงอยู่ <laughs> อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยหอมแน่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 อุ้ยฮักหลายเด้นี่ฮักหลายเด้นี่ ดังชมพูชมพูนี่ ยังล่ะยัง เฮ้ออีแม่เฮ็ดอยู่นี่ล่ะบ่ไปไสดอก อือเดี๋ยวหาน้องหวาน้องขึ้นบ่ได้ดอก อือ เปิดหน้าต่างให้น้องขึ้นมารับลมจ้ะ สิมานั่งรับลมอยู่นี่ล่ะ ก็ถ้าสิปิดหลายก็เล็ดโตนจ้ะบ่มีอากาศบ่มีหยัง เปิดให้น้องมาส่องนกส่องหยังนำอันนี้ก็อยากแข็งแรงอยู่จ้ะ น้องก็บ่มีเล็บดอกตัดให้แล้ว เฮาก็เบิ่งไปนำเนี่ยจ้ะเอาเอาเฮ็ดหยังโอ้ยคอเลยสิหักน้องส้มก็สิหยังปานนั้น ก็สิดีใจปานนั้นดอก โอ้ยเพิ่นเย็นลมเด้หั่นเนาะ เพิ่นเพิ่นเย็นน่ะ ลมจ้ะ ลมวีวี หืม เอาน้องเด้อ เอาน้องเด้อยายสมนะเอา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  เอาเอาเอา อู้ กสิมวนปานนั้นเนาะน้องสมก็ได้ มันหยังล่ะมันหยัง ไปนอนไป เด้อไปนอนเด้อ คนเก่งเด้อ ใส่คนเก่งอยู่ใส่ อืมโอ้ยก็จะดีใจครับคนดอก อืม จะมันเก่งเนาะ ลูกสาวนี่ก็ได้ เก่งเว้ย อืม ก็ไปดอกละ <laughs> พ่อได้เรียนมาเลยใจ อืมคนเก่งเนาะ แม่ทำงานกันนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปหาน้องนะไปนอนน้ำน้องนะ บ๊ายบาย อืม อืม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 ตกเด้ เอาเอาน้องสมก็ได้ แม่งานเหรอเด้อ ถอดเวลาแล้ว บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปงานซื้ออาหารก่อนเด้อลูกหลายบ่เฮ็ดบ่ได้จ้าลูกสองแล้ว <laughs> ลูกสองแล้วน้องสมน้องหมูตูน ถึงเวลาเข้าหน้างานแล้วจ้ะ แดดแดดตุน นี่ละจ้ะเห่าเห่า ไป คุณพ่อ
อย่างนั้นเหรอวะ
ไปเฮ็ดเลย
เบาะประจำตำแหน่ง
เหลือหานาทีกับฮอดเวลาเฮ็ดงานนะจ้ะ เฮ็ดรถ ให้เพิ่นได้กำไรจักสี่หานาที <laughs> เฮ็ดให้เพิ่นก่อน <laughs> วันนี้เฮาสีอยู่นี่เฮาเว้ากันบ่ได้เด้คันเฮาเว้ากันน้องสมสิฮ้องนำ เอาจ้ะนี่ งานของเฮา
ตัดยอดครับตัดยอดเดซี่
ตัดยอดนี่ ตัดเอาอันนี้มันจ้ะ
อุปกรณ์การนั่งเฮา
ตัดเอาต้นนี้
ป้าบสุกขอขาป้าบ
เราไป เอาไปช่ำอีกเทีนึงจ้ะ
โอ้ยผู้ใดก็ห้องเถอะเนาะ
เอาไปช่ำเราเกิดหากเขาก็ไปปลูกปลูกว่าจะง่ายจังสิเป็นดอกหลายขั้นตอนอยู่จ้ะ นี่จ้ะ ผู้เฮ็ดให้เบิ่ง
ตัดมันเบิ่งเลย นี่ครับงานบ่ยากหรอก งานเกาหลี
แต่ว่าทนร้อนได้ติ
ทนร้อนทนหนาวได้ก็ได้เงินเพิ่นแล้ว
ทนร้อนได้ทนหนาวได้ก็ได้เงินเพิ่นจ้ะ นี่คือยามร้อนโอ้ยร้อนคักร้อนแน่
ฮ้อนจนสิเป็นสัง <laughs> นี่ครับ ตัดเอาไปปลูก บัดนี้เฮาก็ไปร่อนอันนี้ออก ร่อนใบออกนี่ร่อนใบจะออก ให้เรียนน้อยๆจังสินะครับ
เอาไปช่ำอีกแค่นึงจ้ะ
เคยเห็นลงคลิปไปแล้วล่ะร่อนอันเนี้ย แล้วก็เพิ่นก็สิไปเน็บ ไปปลูกจึ๊บลงจังสิ ไปปลูกลง เฮ็ดคลองจังซี่แล้วก็ปลูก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  แล้วรากก็สิแตกออก
แล้วก็ดึงไปปลูกอีกแค่นึงจ้ะ
วันนี้ก็สิเกิดให้มันเป็นต้นสูงๆมันบ่ล่ะ ก็คือมันเป็นต้นสูงๆแล้วก็ลิแหงงออก
ก็จะเป็นดอก
ให้ขึ้นไปสูงๆแล้วก็สิเป็นดอก
ดอกสีขาว สีขาว
นะครับต้นหนึ่งมีดอกเดียวนะครับผมเอาดอกเดียวเท่านั้นพอเลยจบ <laughs> พันต้นพันดอกครับ
หลายปลูกหลายอยู่จ้ะ แม่นเบิดอันนี้เบี้ยน้อยมัน
มาตัดเอานี่ละมือนี่ งานเฮานี่แหละครับงานเกาหลี ปะเทียมีโอกาสได้มานะครับ
เขียนให้เบิ่งไปเนาะจ้ะแชร์ประสบการณ์กันไป
ก็เลยเบิ้ง เฮ็ดไว้ให้เบิ้ง บัดเวลาอยากงามอยากมาก็จะได้เรียกงานถืกนะครับ
มีทั้งดีและบ่ดี
<laughs> เรียกเอาเลย
บางมือก็ดีบางมือก็บ่
อาน้องมือก็เถียงกัน
มือดีมือบ่จ้ะ
ถ้าน้องมือก็ไปหาน้องใหม่อยู่หุ่นถ้าน้องมือไปหาเก็บผักอยู่หุ่นน่ะ แต่เพิ่นสิใส่ไปนะครับ
จ้ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดงานก่อนฮอดเวลางานแล้วจ้า